ข่าวดีแชร์ได้
สิ่งดีๆที่มอบให้ไปอิ่มใจทั้งคนให้และคนรับ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์เป็นการแบ่งปันของเจ้าของร้านขายปลา ซึ่งผู้ใช้ TikTok ชื่อเจตรีปลานินน้อย 246 โพสต์คลิปแม่กับลูกน้อยอีก2คนกำลังเดินอยู่ในตลาด ซึ่งแม่น่าจะมีอาการเจ็บที่ขาต้องใช้ไม้ค้ำยันเดินมา
แล้วมาเอากุ้งก่อน เก็บไว้ให้แล้ว เก็บไว้กุ้งไว้ให้แล้ว ให้แม่ทำให้กินนะ แม่ทำกุ้งให้น้องกินนะ นะ เก็บไว้ให้แล้วซีไปเอามาเร็ว เอาอะไรอีกไหม กินอะไรไหมคะ เอาอะไรไหม ไหนเอานี้เหรอ เอานี้จานหนึ่งเหรอ นี่ เอานี้ อันนี้เหรอ นี่กุ้งอ่ะ อันนี้กุ้งนะ
ซึ่งพี่ร้านขายปลาเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ เลยแบ่งกุ้งให้ไป แล้วก็แถมปลาให้อีก ซึ่งพี่ร้านขายปลาก็บอกว่ากินให้อร่อยและมีความสุขนะ อยากกินตอนไหนก็แวะมา สิ่งเล็กๆที่มอบให้ไปอิ่มทั้งคนให้และคนรับ ถึงแม้จะเล็กน้อย แต่ว่าการให้คือสิ่งยิ่งใหญ่เสมอ